หน่วย กลางวัน กลางคืน
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูจิมมี่ในหน่วย กลางวันและกลางคืนค่ะ แล้ววันนี้นะคะ คุณครูจะพาเด็กๆ มาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่อง กิจวัตรประจำวันในเวลากลางวันและเวลากลางคืนค่ะ เอ๊ะ เด็กๆ คะ ในหนึ่งวัน เด็กๆ ต้องทำอะไรกันบ้างคะ แล้ววันนี้นะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆ ไปดูกันค่ะว่าในหนึ่งวันเนี่ยเด็กๆต้องทำอะไรกันบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ และกิจวัตรภายในหนึ่งวันนะคะ ก็คือเริ่มต้นจากเวลากลางวันค่ะ ในตอนกลางวันจะมีพระอาทิตย์ส่องแสงใช่ไหมคะ อ่า เราก็จะทำไมคะ ตื่นนอนตอนเช้าใช่ไหมคะ ต้องพับเก็บที่นอนด้วยนะคะ พับให้เรียบร้อย ต่อไปอะไรคะ อาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟันให้สะอาดนะคะ แต่งตัวเพื่อจะมาโรงเรียนนะคะ ก่อนจะมาโรงเรียนเด็กๆต้องทำอะไรก่อนคะ รับประทานอาหารเช้านะคะ แล้วก็เดินทางมาโรงเรียนนั่นเองค่ะ พอมาถึงโรงเรียนเด็กๆก็ต้องเรียนหนังสือใช่ไหมคะ อ่า แล้วก็ต้องออกกำลังกาย ทำกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์นะคะ กิจกรรมกลางแจ้ง ต่อไปนะคะ เด็กๆก็ต้องรับประทานอาหารกลางวันค่ะ และเมื่อรับประทานอาหารกลางวันเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆก็ต้องทำไมคะ นอนพักกลางวันใช่ไหมคะ เด็กๆเนี่ยควรนอนกลางวันนะคะ เพื่อจะให้ช่วยให้สมองนะคะ ได้รับการพักผ่อนพัฒนานะคะ พอตื่นนอน เราก็ต้องทำไมคะ เตรียมตัวที่จะกลับบ้าน เดินทางกลับบ้านนั่นเองค่ะ และเมื่อเด็กๆเดินทางกลับถึงบ้านนะคะ ก็จะเป็นเวลาอะไรคะ เวลากลางคืนใช่ไหมคะ เวลากลางคืนเด็กๆก็ทำไมคะ พอไปถึงบ้านเด็กๆก็ต้องอาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวให้สะอาดนะคะ พออาบน้ำเสร็จเด็กๆก็ต้องทำไมคะ รับประทานอาหารมื้อเย็นนะคะ และในวันไหนที่เด็กๆมีการบ้านนะคะ เด็กๆก็ต้องทำการบ้านด้วยนะคะ เมื่อทำการบ้านเสร็จเด็กๆก็ทำไมคะ ต้องถึงเวลาที่จะเข้านอน และการนอนของเด็กๆนะคะ ก็คือเวลาสองทุ่มนั่นเองค่ะ ที่ผ่านไปนะคะก็คือกิจวัตรประจำวันเวลากลางวันและเวลากลางคืนเมื่อเวลาเด็กๆมาโรงเรียนนั่นเองค่ะ แต่ในช่วงนี้เราอยู่ในช่วงสถานการณ์โควิดใช่ไหมคะ เด็กๆก็ต้องอยู่บ้าน เดี๋ยวเราไปดูนะคะว่ากิจวัตรประจำวันเวลากลางวันและกลางคืน จะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ เมื่อเด็กๆอยู่บ้านเด็กๆก็ต้องทำไมคะ ตื่นนอนตอนเช้า อาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟันนะคะ เพื่อเตรียมตัวที่จะ เรียนหนังสือนั่นเองค่ะ ถึงเราอยู่บ้านเราก็ต้องทำไมคะเด็กๆ ต้องเรียนหนังสือโดยคุณครูจะมี คลิปวิดีโอนะคะ การสอนให้เด็กๆได้ดูกันนะคะ เมื่อเด็กๆดูเสร็จเด็กๆก็ทำไมคะ พักผ่อนดูทีวี หรือจะช่วยคุณแม่ ทำอาหาร ช่วยล้างจาน รดน้ำต้นไม้ใช่ไหมคะ แล้วก็ อ่านหนังสือและทำงานที่คุณครูมอบหมายให้ด้วยนะคะ ตอน กลางคืนเด็กๆก็ทำไมคะ เข้าห้องน้ำ อาบน้ำ แปรงฟัน เตรียมแต่งตัวที่จะทำไมคะ เข้านอนนั่นเองค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ กิจวัตรประจำวันที่คุณครูจิมมี่นำมาให้เด็กๆดู ตรงกับเด็กๆกันบ้างไหมคะ เอ๊ะ คุณครูจิมมี่อยากรู้เหมือนกันนะคะว่าเวลาเด็กๆอยู่บ้านเนี่ยเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองทำงานบ้านหรือเปล่านะคะ อย่าลืมส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูจิมมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย